มิสเตอร์ PEA รู้ทันไฟฟ้า ตอนขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัย การจอดรถปฏิบัติงานบนไหล่ทาง สวัสดีครับ พบกับผมมิสเตอร์ PEA กับความรู้ดีๆ ที่จะนำวิธีการปฏิบัติในการทำงานด้านไฟฟ้า และความปลอดภัยในการปฏิบัติงานด้านไฟฟ้ามาฝากทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัย การจอดรถปฏิบัติงานบนไหล่ทาง ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ ก่อนการปฏิบัติงานเรามีวิธีการในการเตรียมตัวคือ 1. ตรวจสอบความพร้อมก่อนออกปฏิบัติงาน หรือ Inspection ทุกครั้ง 2. ผู้ควบคุมงานและผู้ปฏิบัติงานต้องสวมใส่อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล PPE 3. มีการแจกแจงวางแผนปฏิบัติงาน และวิเคราะห์ความเสี่ยงในการปฏิบัติงาน หรือ KYT นั่นคือวิธีก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติงานนะครับ เราไปดูกันว่าขณะปฏิบัติงานเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง เริ่มด้วย 4. การหยุดจอดรถในทางเดินรถบนไหล่ทาง ผู้ขับขี่ต้องให้สัญญาณไฟก่อนที่จะหยุดหรือจอดรถไม่น้อยกว่า 30 เมตร และหยุดรถได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย 5. ผู้ควบคุมงาน หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายดำเนินการติดตั้งกรวยยางจราจร สัญญาณไฟกระพริบ และป้ายแจ้งเตือนการปฏิบัติงาน เขตในเมือง กรณีจุดปฏิบัติงานมี 2 ช่องจราจรและ 4 ช่องจราจร ให้ติดตั้งกรวยยางจราจรตลอดแนว ระยะห่างกันประมาณ 5-10 เมตร โดยให้เริ่มที่ขอบทางเข้ามาทีละ 50-60 เซนติเมตร และให้ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนการปฏิบัติงาน พร้อมไฟกระพริบสีเหลืองทางด้านหัวและท้ายจุดปฏิบัติงาน ห่างจากจุดปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า 150 เมตร กรณี 2 ช่องจราจร ให้ติดตั้งป้ายและไฟกระพริบด้านหัวและท้ายจุดปฏิบัติงาน เขตนอกเมือง กรณีจุดปฏิบัติงานมี 2 ช่องจราจรและ 4 ช่องจราจร ให้ติดตั้งกรวยยางจราจรตลอดแนว ระยะห่างกันไม่เกิน 30 เมตร โดยให้เริ่มที่ขอบทางเข้ามาทีละ 50-60 เซนติเมตร และให้ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนการปฏิบัติงาน พร้อมไฟกระพริบสีเหลืองทางด้านหัวและท้ายจุดปฏิบัติงาน ห่างจากจุดปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า 150 เมตร กรณี 2 ช่องจราจร ให้ติดตั้งป้ายและไฟกระพริบด้านหัวและท้ายจุดปฏิบัติงาน 6. ผู้ควบคุมงานดูแลควบคุมการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด 7. ตรวจสอบความเรียบร้อยและทบทวนกระบวนการปฏิบัติงานหลังจากปฏิบัติงาน 8. ทำความสะอาด ตรวจเช็ค และจัดเก็บเครื่องมืออุปกรณ์กรวยยางจราจร ป้ายเตือนอันตราย สัญญาณไฟกระพริบ และกระบองไฟให้สัญญาณ ธงสัญญาณ สีแดง สีเขียว กล่อง ตู้จัดเก็บอุปกรณ์ นี่แหละครับ คือขั้นตอนการปฏิบัติงานด้วยความปลอดภัย การจอดรถปฏิบัติงานบนไหล่ทาง หวังว่าดูจากขั้นตอนต่างๆแล้ว ทุกคนคงจะสามารถทำกันได้แบบไม่งงเลยใช่ไหมครับ โอกาสต่อไปผมมิสเตอร์ PEA รู้ทันไฟฟ้า จะนำความรู้เรื่องไฟฟ้าด้านใดมาฝากทุกท่านอีก รอชมนะครับ แล้วพบกันครับ